สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่สองร้อยห้าสิบเก้า คุณความดี ความดีความชอบหรือบุญกุศล
พระองค์ทรงได้รับเกียรติท่ามกลางบรรดานักบุญในสวรรค์ อันคุณความดีของนักบุญก็คือของประทานจากพระองค์
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหก คำว่าคุณความดีหรือความดีความชอบ โดยปกติแล้วหมายถึงรางวัลหรือค่าตอบแทนที่ชุมชนหรือสังคมต้องตอบแทนให้ เพราะการกระทำของสมาชิกคนหนึ่งไม่ว่าดีหรือชั่วตามที่เขาควรได้รับ ความดีความชอบเกี่ยวข้องกับคุณธรรมความยุติธรรมตามหลักการความเสมอภาคที่คอยควบคุมอยู่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันเจ็ด เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าตามสิทธิอย่างเคร่งครัด มนุษย์ไม่อาจมีความดีความชอบได้เลย ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์มีความไม่เท่ากันที่ไม่อาจวัดได้ เพราะเราได้รับทุกสิ่งจากพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระผู้ทรงเนรมิตสร้างเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันแปด ความดีความชอบของมนุษย์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าในชีวิตคริสตชนมาจากการที่ว่าพระเจ้าทรงจัดให้มนุษย์ร่วมแผนงานพระหรรษทานของพระองค์ได้โดยอิสระ การกระทำเยี่ยงบิดาของพระเจ้าเป็นงานแรกโดยการริเริ่มจากพระองค์ ตามมาด้วยการกระทำอย่างอิสระของมนุษย์ที่ร่วมงานกับพระองค์ ดังนั้นความดีความชอบของกิจการที่ดีเหล่านี้ก่อนอื่นใดจึงต้องถือว่าเป็นผลจากพระหรรษทานของพระเจ้า แล้วจึงถือว่าเป็นผลงานของผู้มีความเชื่อ นอกจากนั้นความดีความชอบของมนุษย์เองก็เป็นของพระเจ้า เพราะกิจการที่ดีของพระองค์ในพระคริสตเจ้านี้สืบเนื่องมาจากการริเริ่มและความช่วยเหลือของพระจิตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันเก้า การรับเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งอาศัยพระหรรษทาน ทำให้เรามีส่วนร่วมพระธรรมชาติพระเจ้า อาจทำให้เรามีความดีความชอบแท้จริงได้ เดชะความเที่ยงธรรมของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้เราเปล่าๆ นี่จึงเป็นสิทธิของเราอาศัยพระหรรษทาน เป็นสิทธิแห่งความรักล้วนๆที่ทำให้เราเป็นทายาทร่วมกับพระคริสตเจ้า และสมที่จะได้รับชีวิตนิรันดรเป็นมรดกตามที่ทรงสัญญาไว้ ความดีความชอบกิจการดีของเราเป็นของประทานจากความดีของพระเจ้า ก่อนอื่นหมด พระเจ้าประทานพระหรรษทานให้เรา แล้วเราจึงได้รับรางวัลที่ควรได้รับ ความดีความชอบของเราจึงเป็นของประทานจากพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสิบ ในเมื่อการริเริ่มในลำดับของพระหรรษทานที่เริ่มจากการกลับใจ การให้อภัยบาป และการบันดาลความชอบธรรมนั้นมาจากพระเจ้า จึงไม่มีผู้ใดมีความดีความชอบสมจะรับพระหรรษทานได้ แต่เมื่อได้รับพลังของพระจิตเจ้าและความรักแล้ว เราจึงอาจเหมาะสมจะรับพระหรรษทานทั้งสำหรับตนเองและผู้อื่นเพื่อทำให้ตนศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเพิ่มพูนพระหรรษทานแห่งความรัก และเพื่อจะรับชีวิตนิรันดรได้ เรายังอาจมีความดีความชอบที่จะรับแม้กระทั่งสิ่งดีๆชั่วคราวได้ เช่น สุขภาพดี มิตรภาพ ตามพระปรีชาญาณของพระเจ้า พระหรรษทานและของประทานเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราได้มาจากการอธิษฐานภาวนาแบบคริสตชน คำอธิษฐานภาวนานี้ยังจัดให้เรามีพระหรรษทานที่จำเป็น เพื่อเราจะประกอบกิจการที่เป็นคุณงามความดีสำหรับเราด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสิบเอ็ด ความรักของพระคริสตเจ้าเป็นบ่อเกิดความดีความชอบทุกอย่างในตัวเราเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระหรรษทานซึ่งรวมเรากับพระคริสตเจ้า อาศัยความรักที่แสดงออกทางกิจการ แสดงให้เห็นลักษณะเหนือธรรมชาติของกิจการที่เราทำ และดังนี้จึงแสดงให้เห็นความดีความชอบของกิจการเหล่านี้เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์ บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์มีความสำนึกที่มีชีวิตชีวาอยู่เสมอว่าความดีความชอบของตนเป็นพระหรรษทานล้วนๆ
หลังจากการถูกเนรเทศในโลกนี้แล้ว ดิฉันหวังว่าจะได้ไปพบพระองค์เพื่อรับความสุขจากพระองค์ในบ้านแท้ แต่ดิฉันไม่ต้องการสะสมความดีความชอบไว้สำหรับเมืองสวรรค์ ดิฉันต้องการทำงานเพราะความรักต่อพระองค์เท่านั้น ในตอนเย็นของชีวิตนี้ ดิฉันอยากปรากฏตัวเฉพาะพระพักตร์พระองค์โดยไม่มีอะไรในมือ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะดิฉันไม่ขอพระองค์ให้ตีค่าการงานของดิฉัน ความชอบธรรมทั้งหลายของเราล้วนมีมลทินเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ดังนั้น ดิฉันจึงอยากสวมตนเองด้วยความเที่ยงธรรมโดยเฉพาะของพระองค์เท่านั้น และอยากรับพระองค์เองเป็นสมบัตินิรันดรจากความรักของพระองค์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า